สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถเหล็ก คลิปนี้ขอนำเสนอรถเหล็กจาก majorette รุ่น Honda Civic Type R นี่นะครับเป็นรถใหม่หรือสินค้าใหม่ประจำเดือนมีนาคม 2563 เดือนมีนานะครับ แต่ก็กว่าจะได้กันก็กลางเดือนเข้าไปให้แล้วนะครับ ครับกับชุดนี้คือ Honda Civic Type R ครับ นี่ครับ และที่พิเศษคือตัวนี้ครับ Gold Edition ครับ 2020 ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ จากทั้งหมดที่ออกมา นี่ครับ มีทั้งหมด 6 สีครับตัวใหม่ จะมีสีดำเงาออกเทาๆครับ แล้วก็สีน้ำเงินครับ สีเขียวครับ สีเหลืองและสีดำครับ สีดำอันนี้จะต่างจากอันเก่านะครับ และ Gold Edition ครับ เป็นสีทองครับ สีทองนี่จะเป็นตัว Rare Item นะครับ หายาก ซึ่งทางทีมงานหรือบริษัทบอกว่า สีทองนี่จะออกมาน้อยครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 2% ต่อการผลิตนะครับ เทียบเป็นคันก็ประมาณ 1,000 คันมั้งครับ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็ไม่รู้ว่า 1,000 นี่คือจากล็อตแรกหรือว่าตลอดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถดีกว่าครับ นี่ครับ ตัวรถเป็นสีทองเงานะครับ มันส่วนการ์ดนะครับ วิบวับเลยครับสะท้อนแสงได้เลยครับ ตัวแพ็กเกจนะครับ ก็อย่างที่บอกครับด้านหลัง Majorette Honda Civic Type R ครับ รหัสครับ BK100220 ครับ เดือน 2 ครับ ผลิตออกมาตอนนี้เป็นเดือน 3 ครับ ตัวนี้ก็สกรีนไปเลยครับ เป็นของไทยแน่นอนครับ จำหน่ายที่ไทยไม่ได้แปะสติกเกอร์ Majorette รถ Civic Type R Series 2 คละแบบครับ ห้ามนำเข้าปากหรือขว้างใส่กันอย่าไปขว้างใส่กันนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทซิมบ้า toy ประเทศไทยจำกัด ตัวนี้ก็ได้จากเซเว่นนะครับ ตะเวนประมาณ 30-40 สาขาครับ ได้มา 1 คัน ก็ไม่ง่ายจริงๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวรถครับ ตัวนี้มีการ์ดให้ด้วยนะครับ เราดูรายละเอียดของการ์ดก่อนนะครับ นี่ครับ สีทองครับ Gold Edition 2020 นะครับ การ์ดก็ไม่เหมือนตัวอื่นครับ เป็นสะท้อนแสงนะครับ เปลี่ยนสีครับ สีม่วงสีอะไรเนี่ยครับ ทำสวยงามครับ Limited Edition จริงๆครับ สำหรับด้านหลังครับ Premium Honda Civic Type R ครับ ครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกครับเนี่ย Engine Size อะไรก็ว่าไปครับ Speed นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยมีใครแกะออกมาดูกันนะครับ ส่วนใหญ่การ์ดก็จะเก็บกันไว้ครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวรถครับ นี่ครับ เงาวับเลยครับ Honda Civic สีทอง Gold Edition ครับ ด้านหน้าครับ กระจังหน้าสีดำครับ โลโก้ Honda สีแดงครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกนี่เป็นแบบแต้มสีครับ ล้อใบพัดด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ถ้าเป็นล้อใบพัดสีเงินนี่จะเป็นยังไงครับ มันจะไม่ตัดกันใช่ไหมครับ ต้องเป็นสีดำถึงจะตัดกับสีทองเนี่ย อันนี้เดาเองครับ ครับ ใต้ท้องรถครับ Honda Civic Type R สเกลครับ 1:58 Made in Thailand ครับ รหัส BK 100220 รหัสตรงกันกับข้างหลังแพ็คเลยนะครับ ครับ ด้านท้ายครับ Civic 5 ประตูก็จะเป็นแบบนี้ครับ ของจริงก็เป็นแบบนี้เลยครับ รังผึ้งนี่ครับ ครับ โลโก้ Honda สีทองครับ Type R นี่ครับ Civic ไฟท้ายนี่แดงนะครับ นึกถึงตอนที่ส่อง Civic สีดำไหมครับ ถ้าเจอไฟท้ายแดงแบบนี้ดีใจกันมากเลยครับ Civic ก็จะเปิดท้ายได้นะครับ เห็นไหมครับ ท้ายมาเห็นข้างในแล้วครับ มีเบาะอยู่ข้างใน สีทองครับ กระจกเป็นกระจกใสครับ ใสเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็ใสครับ พวงมาลัยซ้ายนะครับ นี่ครับ รถขายประเทศไทยนะพวงมาลัยซ้ายได้ไงครับ อันนี้อะไรครับ ที่เปิดประตูครับ ไม่ใช่ตำหนิ ยังไม่เจอตำหนิครับ อันนี้ก็อย่างที่เขาบอกครับว่า ค่อนข้างยากนะครับในการผลิต handmade นะครับ กว่าจะผ่าน กระบวนการหลายขั้นตอนที่จะมาเป็นสีเงา เป็นสีทองแบบนี้ครับ สะท้อนแสงนะครับ เงาวับเลยครับ ก็ เท่าที่ตามข่าวแล้วก็สะสมรถเหล็กมา ณ ตอนนี้ครับ เดือนมีนาคม 2563 นี่ ยังไม่มีประเทศไหนมีขายครับ ซีวิคสีทองเนี่ย ก็ เป็นตัวที่น่าภูมิใจหน่อยครับว่ามีบ้านเราก่อน เพราะบางตัวนี่ต้องไปหิ้วหรือไปสั่งจากเมืองนอกครับ นี่ครับ ซีวิคสีทอง Gold Edition 2020 จาก majorette ยังไงดูคลิปจบแล้ว ฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ